ปั่น จนกระทั่งมันละเอียดเลยสีเขียวน่ากินมากเลย ใส่เข้าไปนี้ ขยำ ให้เข้ากัน
ไวๆปรุงสำเร็จ
ผลิตภัณฑ์ตราทิพรสแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรส
ประทับคุณค่า ประทับตราหัวม้าลาย
ทำให้ดูเลยก็แล้วกันใจใช่ไหมโอเคนะ ความจริงแล้ววันนี้จะทำสลัดเย็น นะครับโดยใช้เส้นนี้เส้นญี่ปุ่นของไวๆนะครับแล้ว ซอสเนี่ยเป็นซอสอิตาเลียนเรียกว่า PESTO PESTO นี่ทำจากใบโหระพา แต่ของฝรั่งอ่ะมันจะ ไม่ฉุนเท่าเราแต่เราจะเริ่มทำ PESTO ก่อนนะ ค่อยๆใส่ไปนะ ทำในเครื่องนี้ปั่นเลยนะครับ ใบโหระพาเยอะมาก ใส่เข้าไปเลย มันจะเป็นสีเขียวๆว่า อันนี้เอาไปผัดก็ได้นะเอาไป คลุกเป็นพาสต้าก็ได้ กระเทียมนะครับไม่ต้องสับก็ได้ครับนะครับ แล้วท่านผู้ชม เอา เม็ดมะม่วงหิมพานต์ใส่เข้าไปนิดนึงก่อน นะยังไม่ต้องใส่หมดนะเดี๋ยวขอแล้วก็อันนี้ พาร์เมซอนชีสนะ โอเคยัง ปั่น จนกระทั่งมันละเอียดเลย เดี๋ยวก็จะเห็นว่ามันละเอียดอย่างนี้นะดูสินะ แต่ยังไม่ละเอียดพอผมก็จะใส่ถั่วเข้าไปอีกนิดนึง นะครับ แล้วก็ใส่พาร์เมซอนชีสเข้าไปอีกนิดนึง แล้ว สิ่งที่จะทำให้มันละเอียดเดี๋ยวท่านผู้ชมต้องคอยดู เปิดเลยนะ แล้วก็ เอาน้ำมันมะกอก ใส่เข้าไป ท่านผู้ชมเห็นไหมอู้น่ากินท่านผู้ชมก็ ใส่พริกไทยดำเข้าไปหน่อยหนึ่งนะครับได้หอมนะ แล้วเสร็จแล้วก็ ผมใส่เกลือนิดเดียวเพราะอะไรรู้ไหม เดี๋ยวจะบอกให้ แล้วผมก็ขอปั่นต่อเพราะว่า มันยังหยาบไปนิดนึง แล้วทำให้มันเป็นไทยเนี่ย ก็นี่คือปลาเค็มทอด นะครับแกะเอาแต่เนื้อปลาเค็ม แล้วก็ใส่ปลาเค็มเข้าไปดิ อ่ะอันเนี้ยเสร็จละ สิ่งที่ท่านผู้ชมต้องทำก็คือ ขึ้นมาเลยนะครับ อ้าวไม่เป็นไรช่างมัน มันก็เป็นอย่างนี้แล้ววะ <laughs> เทเพสโต้ซอสสีเขียวน่ากินมากเลย แล้วอันเนี้ยเก็บไว้ในตู้เย็นได้นานมาก เอาละครับ นี่คือเส้นที่ผมลวกเรียบร้อยแล้ว แต่มันอยู่ในตู้เย็นมันแข็งนิดหน่อย ไม่เป็นไรท่านผู้ชมก็เอาน้ำมันมะกอกมานิดนึง แล้วท่านผู้ชมเอาน้ำมันมะกอกมาเคล้าเนี่ยเห็นไหมมันก็ เห็นไหมเอาละ ถึงเวลาแล้วท่านผู้ชม สิ่งที่ทำก็คือ เอานี่ ใส่เข้าไปในนี้ แล้วขยำ ให้เข้ากัน ถ้ามันหนืดไป ก็ใส่น้ำมันมะกอก แล้วก็มะกอกดำ เห็นไหมล่ะ นี่เป็นสลัดเย็น ซอส PESTO มัน จานมาวางตรงนี้ แล้วเสร็จแล้วเราสามารถจัด เอาผักวางสักนิดหนึ่งก็ได้นะถ้าต้องการ แต่ที่เมืองนอกอ่ะเขาไม่ใช้เขาให้กินแบบนี้เลยนะ แล้วก็เอา แล้วเสร็จแล้ว ก็โรยด้วยพาร์เมซานชีสครับ มันหอม ไปได้เลย ขอโทษนะครับ โรยตรงนี้ข้าพเจ้าได้กินได้